สวัสดีครับน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมนะครับ MickTH ผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม ลืมชื่ออีกอะ ไม่ได้อัดไม่ได้จำชื่อ เหมือนเดิมฮะ นะครับผมวันนี้เรามา สรุปอัปเดตนะฮะ 6.5 ที่เพิ่งอัพมา ไม่กี่ตะกี้นี้ไม่กี่นาทีเองนะครับผมผมได้ทำการมาอัดนะฮะผม มันโลอะไรบ้างผมไม่มีอะไรบ้างฮะอย่างแรกนะฮะผมเขาได้ทำการ แก้ไขบั๊กต่างๆฮะแล้วก็มีดาบใหม่แล้วบอสใหม่นะฮะอีกแล้วนะฮะบอสใหม่นะเป็นบอสที่ผม ขึ้นให้ดูตรงหน้านะฮะ นี่ฮะนี่ตรงหน้ามันจะอยู่บนบล็อกกลางทะเลครับผม มันได้PS หรือว่าสกุลเงินใหม่แล้วก็เงิน100,000นะไม่รู้ว่าสุ่มดาบหรือเปล่านะฮะแล้วก็ดาบใหม่นะฮะตรงนี้นะผมนี่ตรงจุดซื้อดาบใหม่นะฮะน้องๆเดี๋ยวพี่พาดูเลยนะฮะ มีบอสแชงมีอะไรอัปเดตต่างๆมีเยอะมากเลยนะฮะแต่ น่าจะทำอื่นหมดแล้วผมน่าจะยังไม่สอนเพราะว่า ตัวเองก็ยังไม่มีเงินพร้อมก็อาจจะไม่สอนก็ได้เพราะช่องอื่นอาจจะสอนไปแล้วคุณทุกคนก็ น่าจะรู้จากช่องอื่นแล้วนะฮะผมน่าจะไม่ทำนะฮะน้องๆนี่เห็นไหมตรงคุณเห็นด้านหน้าไหมฮะนั่นแหละครับ จุดซื้อดาบใหม่ครับผมไม่รู้เป็นดาบอะไรมา มันใช้75นะฮะนี่ มันใช้75 SP นะครับเป็นใหม่นะฮะน้องๆเป็น สกุลเงินใหม่นะฮะที่แก้มาใหม่แล้วก็แก้บัคยูรุแก้นั่นนี้แล้วก็แก้เยอะนะนี่เดี๋ยวผมแปลอยู่ผมจัดแปลอยู่นะน้องๆเราซูมตรงแปลแล้วผมของผมเลยนะ นี่ ผมแปลแล้วนะก็มีสกุลใหม่ก็ แก้ไขผิดพลาดโซไม่รู้ว่าคืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะฮะอันนี้ผม แม่เยอะมากนะฮะก็มีประมาณ แค่นี้ครับผมคลิปสั้นๆง่ายๆครับผมนะเรื่องข้อต่อไปก่อน บายจ้า